ศาลได้อธิบายอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องนี้คุณยิ่งลักษณ์เป็นโจทก์ เขาไม่ได้เป็นจำเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ฟ้องว่า กระทรวงการคลังทำไม่ถูกใช้การออกศาลออกมติศาลปกครอง ออกมติทางปกครองเนี่ยไม่ถูก และจะปรับตั้ง 35,000 ศาลก็เลยบอกว่าเท่าที่ตรวจดูแล้วเนี่ย บางอันก็ถูกบางอันก็ไม่ถูกแต่สรุปแล้วว่าปรับได้ไม่เกินหมื่น กับ28 ล้านเนี่ย แต่ว่าหมายว่าจะปรับได้อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไปตกลงกันว่ากระทรวงการคลังได้รับการชดเชยมาจากคนอื่นแค่ไหนยังไง ขาดเหลือเท่าไหร่แล้วข้าวขายได้ยังไงเบ็ดเสร็จแล้วเสียหายจริงหรือเปล่าถ้าเสียหายจริงไม่ถึงหมื่นก็คือปรับไม่ถึงหมื่น ก็ตามนั้นอันนี้คือกติกา นะครับกติกาที่ออกมาอย่างนี้แต่หมายความว่า คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะ เสนอพิจารณาใหม่ได้ภายใน90 วัน
คุยกับคุณยิ่งลักษณ์บ้างไหมคะหลังจาก
คุยบ้างฮะคุยบ้าง
ท่านยิ่งลักษณ์ยังโอเคกับสถานการณ์จะได้กลับ
ก็ต้องสู้ไปเรื่องคดีคนละส่วนกันอันนี้มันเป็นเรื่องของแพ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับอาญา ก็รอให้เหตุการณ์ทุกอย่างมัน สงบสงบกันนะครับ วันนี้ก็ มีคนปั่นพายุอยู่ เรารอเดี๋ยวพายุมันก็หมด ไม่รู้มันกันเป่าอยู่เนี่ยแต่เดี๋ยวเดียวก็จบครับไม่มีอะไร ไม่เป็นไรฮะผม นี่บังเอิญผมเป็นคนที่ ไม่รู้ร้อนรู้หนาวเพราะมันแก่แล้ว มันแก่แล้วไม่รู้ร้อนรู้หนาวแต่ผมห่วงคนปั่นอะ กลัวเดี๋ยว ผมก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวสักที เดี๋ยวกลัวจะเครียดเส้นโลหิตในสมองแตกติดเตียงกันอีกผมเป็นห่วง ขี้เกียจไปเยี่ยม ไม่มีไม่เกี่ยวเลย พรรคร่วมรัฐบาลจะไปสั่นคลอนไงอะ ไม่มีอะไรเลยก็อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย จบแน่นอน นะครับแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่มีเปลี่ยนนายกกลางคันใช่ไหมคะ
ไม่มี ยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งใหม่ ให้ประชาชนตัดสินนู่นอ่ะอีกนานนะไม่ใช่ตอนนี้นะ ก็ตอนนี้ยังกอดได้อยู่เนี่ย ตอนนี้ยังกอดได้อยู่
ท่านทักษิณคะก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องของคุณธรรมตัวแทนแล้วก็พุ่งเป้ามาที่คุณทักษิณ